โอเค สวัสดีทุกคนนะ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมก็วันนี้เรามาเปิดเกมใหม่กันดีกว่า เกมนั้นมีชื่อว่า รอรอรอ บันไดนำกุกิบันไดเรลไฟพิแวร์แถวประจำ เกมนั้นมีชื่อว่า Mobile Suit Gundam Age Cosmic Drive ก็ผมบอกก่อนนะว่าเกมนี้ มันเป็นเกมเนื้อเรื่องที่มาจากการ์ตูการ์ตูนแอนิเมชันกันดั้มเรื่อง Mobile Suit Gundam Age นะ ซึ่ง มันก็จะมีอะไรหลายอย่างให้เรา มันคือมันจะเป็นตามเนื้อเรื่องเลย อันนี้เป็น save ที่ผมแอบไปเล่นไว้ เล่นจบแล้ว เล่นจบแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ เนี่ย อันนี้จะเป็น อ่า เดี๋ยวผมให้ดู โดยรวมกัน มันจะมี mission แยกด้วย อันนี้จะเป็นที่ผมเล่นไว้ เนี่ย เล่นจบละ ก็เนี่ยจะมีนี่ เอ เอฟ เอ็กซ์ เอ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็เอกดักฮาว เราดูกันแค่นี้แหละ เราไปต่อกับเนื้อเรื่องหลักดีกว่า ให้มันดูเขิมมากเลย มา อันนี้จะเป็นการแปลบทต่อบทเลยนะ คือจบ มันพูดจบปุ๊บเราจะไอ้นั่นเลย
スペースコロニーへの移民が始まって数百年が過ぎた宇宙時代、地球圏の覇権をめぐる戦争は終わり、平和な時代が到来するかに思われた。しかし、その平和は儚くも崩れ去った。突如出現した正体不明の敵によって、一つのスペースコロニーが崩壊したのだ。これがひゃくねんの長きにわたる新たなる戦いの幕開けとなる。
เราติดตัว ติดลิขสิทธิ์ตัว เฮ้ย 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 ใจเย็น โมบิสูตกันดั้มเอช ชิป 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 ลืม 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 อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตสคริปต์นะ เพื่อความปลอดภัย บทที่หนึ่ง มา เดี๋ยวแปลบทที่แล้วก่อน อ่า ที่มันพูดตอนต้นหนังก็คือ ยุคอวกาศผ่านมาได้หลายร้อย ผ่านมาหลายร้อยปี ตั้งแต่มนุษย์ย้ายไปตั้งถิ่นฐานบน space colony หลังจากสงครามแย่งชิงดินแดนบน บนชั้นบรรยากาศ จบลงดูเหมือนว่าจะเข้าสู่ยุคแห่งสันติภาพแล้ว แต่ว่าไม่ทันไรสันติภาพนั้นก็ถูกทำลายลงเมื่อมีศัตรู กลุ่ม เอ้ย เมื่อมีกลุ่มศัตรูลึกลับกลุ่มใหม่มาปรากฏตัว และทำให้ทำให้ space colony สูญสลายไปหนึ่งแห่ง เนี่ยคือสงครามที่จะ ดำเนินเป็นนับร้อยปี
が何者かによって襲撃され。
乗組員にじゅうにんの消息が不明になっています。
เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตปรับอีกตัวหนึ่งก่อน อ่ะผมบอกก่อน คนใครที่อยากดู ดูถูกลูกถูกแบบลิขสิทธิ์ได้บนแอปฟิกเซอร์ หรือถ้าอยากดูแบบ แบบนรกนรกหน่อยก็ไปดูบิลิบิลิซับแกนรกมาก <laughs> เดี๋ยวผมขออนุญาต นี่จะเป็นการแปลบทต่อบท เดี๋ยวผมขอเร่ง ผมขอเปิดอีกอีกเครื่องหนึ่งที่เอาไว้นั่นในนั่นก่อนนะ เสียงมันอาจจะได้ยินซ้อนกันนะ เพราะว่าผมเปิดสองจอ ฮัลโหล ฮัลโหล เดี๋ยวผมดูข่าวก่อน สำหรับเมื่อกี้มันพูดว่า ไอ้นี่ยานถูกขนยานขนส่งอ่ะ ถูกโจมตี
連邦軍危機対策本部ではこの事件を
โดยยังไม่ทราบว่าเนี่ยเป็นฝีมือของพวก อี ยู หรือเปล่า
ユーイーすなわち Unknown Enemy からの攻撃であると断定、
อี ยูก็คือ
調査を進めています。ユーイーによる最初の襲撃事件とされる
แต่กองกำลังกองไอ้นั่นอ่ะกองกำลังมันได้ยืนยันว่าเป็น
天使の落日よりじゅうよねん、
ยู อีแน่ๆ
当初テロ組織とみられていたユーイーですが、
ผ่านมาได้สิบสี่ ปีหลังจากเหตุการณ์
ここに来てその正体は
Angel Fall
異星人ではないかという過激な説も上がっております。
ユーイーが異星人？
フリット、フリット、起きてる？フリット。
おはよう、エミリー。
สวัสดีสวัสดีเอมิลี่
ああ、また夜更かししたのね。目が真っ赤だよ。
เออ พูดถึงอาจารย์เอมิลี่เรียกไหนตอนแรกตอนตอนแรกในในบิลลี่บิลลี่อ่ะกลายเป็นเฟรดิตเฉย
フリット、寝不足。フリット、寝不足。
สายแล้วน่ะ น่าจะครบแปลว่าคำว่าสาย อ๋อ นอนไม่พอ
今日はガンダムの起動実験があるんだ。
ก็หาวิธีทำให้กันดั้ม
その前にやることがたくさんあって。
เคลื่อนได้ประมาณนั้น
遅刻するでしょ。急がないと。あ、
今ならまだ間に合うって。
ที่เก็บไปละ
待ってよ。
<laughs> น่าละ เดี๋ยวเราต่อไปเราจะได้เล่นกันละ ไปกันเลย โอเค เรามาถึงตรงนี้แล้ว อันนี้จะเป็นบทบทของผู้การ อันนี้จะไม่มีบทนะ อันนี้มันไม่มีบทพูดว่ะ ผมก็เลยแปลไม่ถูก ขอขออนุญาตให้แปลนะ ถ้าเกิดมันตรงไหนไอ้นั่นอ่ะ อันนี้ก็จะ เอาแล้วไงมันอยู่ในนั่นน่ะ <laughs> วากัสเล่นแล้ว <laughs> แกนกันดั้ม อันนี้เป็นกันดั้มภาคแรกที่ผมเคยดูเลยนะตั้งแต่ยุค นู่นอย่างต่ำก็ประมาณเจ็ดปี ใช่ปะตอนนี้ ประมาณ ไม่ประมาณสิบปีขึ้นอ่ะ อันนี้ก็จะไอพิษก็บ่นวากัสว่าแบบเออเอาแขนกันดั้มมาใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตอะไรแบบนี้ ไปหน้าประตูค่ายกัน <laughs> มันเป็นเกมเนื้อเรื่องที่แบบมันต้องเล่นแล้วมันต้องเก็บรายละเอียดให้
フリット・ボッチャン。これはこのアスノ家に語り継がれる伝説の戦士の絵でございます。
เดี๋ยวนะแป๊บนึง อันนี้เดี๋ยวแปลให้แป๊บนึง ไม่มีอ่ะ มันเป็นการพูดย้อนความเมื่อแบบตอนเป็นเด็กๆว่าอันเนี่ยภาพเนี้ยคือภาพของกันดั้ม ที่ในสมัยก่อนอ่ะเคยกอบกู้โลกเอาไว้
過去の戦争で大きな戦果を上げ、
เป็นกันดั้มตัวที่หยุดสงครามได้คิดดูเทพขนาดไหนมันชื่อจีกันดั้มมันน่าจะไม่ผิด
世界に平和をもたらしたと言われています。
รู้สึกในภาคกันดั้มเอ็กซ่ามันจะตัวร้ายมันขึ้นขาปัวแล้วมันฟันไอ้กันดั้มเอทของอีพิทเนี่ยปักเดียวขาดเป็นไงล่ะ
かつて戦士たちは
แต่ จักรวาลกันดั้มเอทไม่เกิดไม่เคยเกิดขึ้นเลย
モビルスーツ。そうです。人型戦闘兵器モビルダイダ。
ไปกันไวๆผมเล่าโดยสรุปนะ จะเล่าโดยสรุปตอนที่มันมีแบบคำพูดเพราะว่า ผมไม่จับไม่ถูกว่ามันจะพูดถึงตอนไหนเพราะบางทีเรื่องนั้นมันสกิป เดี๋ยวอันนี้เหนื่อยนะเนี่ยขอแป๊บนึงนะฮะ อืมเหนื่อย
間に合っ
ほらね。
สาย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 
おいフリット、何やってる。
เข้า ฉากข้างหลังมันจะมีปัญหานิดนึงนะคือเครื่องมันไม่ได้แรงถึงขนาดไอ้นั่นได้ แป๊บนึง เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้โอกาสนี้ เติมน้ำ ว่าไงเดี๋ยวเหนื่อยแน่ๆเพราะว่ามันเป็นเกมแปล ส่วนไอ้เกมที่ค้างๆก็นั่นแหละผมจะดองไว้ก่อนเพราะว่ายังไม่อยากเล่น เรามีพื้นที่อยู่เท่าไหร่วะสองจิกกว่าน่าจะพอแหละ มาต่อกันเลยอันนี้เราจะต้องวิ่งไปหาครูครูหน้าห้อง ระหว่างนี้จะคุยก็ได้แต่ไม่อยากคุยอ่ะ คุย อันนี้ผมใส่ตัวมอดอังกฤษไปนะแต่ใส่เท่าที่มันใส่ได้นะ อ่ะเริ่มคาบ อืมกดผิด เอาล่ะ ต่อไป อันนี้ก็คุยกันก่อน พักเพื่อนคุยกัน เราก็แค่วิ่งไปคุยกับเอมิลี่ นั่นเป็นนางเอกของเฟสแรกที่ไม่ดูไม่มีบทอะจางมากเลย นางเอกของกันดั้มสามบทจางหมดเลยอะ เอาไงไอไอไอยุคของไอเจ้า ชิโอะอะจางสุดแบบจางจางมากอะ กันกันดั้มนางเอกจางบทนางเอกจะจางจางแบบจางหนักเลยอะยกเว้นของไอเจ้าซีดซีดกับซีดจินี่บทนางเอกจะไม่ค่อยจาง ต่อไปก็เป็นระบบที่แบบเออไปไหนมาไหนได้ละ เริ่มอ่าจบคาบแล้วนี่อ่าอันนี้เราก็ใช่ป่าวะช่างมันก่อน เราจะต้องวิ่งกลับมาที่นี่ก่อน คราวนี้มันสคริปต์เพื่อความรวดเร็วนะจ๊ะ <laughs> โอเคบอลวิ่งกลับห้อง เดี๋ยว ห้องเราอยู่ห้องที่สาม <laughs> แล้วหลังจากนั้นเราจะไม่ได้มามาที่นี่เลย ยู เอส System อ่ะใช่ป่าวะ อ่ะเปิดแล้ว ช่องเก็บของเซฟอะไรแบบนี้เปิดแล้ว วิธีกดก็คือกดสามเหลี่ยมแล้วมันก็จะเปิดนะมี item แล้ว ตอนนี้ item เรายังไม่มีอะไรนะทั้งหมดเลยยังไม่อ่ะมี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 นี่ key item มีเอ device กับ experimental material เออ วิ่งกลับ วิ่งกันไปไวๆเลยเฮ้ยวากัสเออแวะหาวากัสก่อนคือถ้ามันมีไอ้นี่ตรงไหนก็นั่นแหละแวะแวะไป โนราคอนี่ไอ้นั่นฮิวเปิดแล้วไอ้นั่นอ่ะไอ้มันจะเป็น พื้นที่ แล้วต้องแวะมานี่แล้วนะ หมดหมดประโยชน์ละที่นี่ ต่อไปเราเข้าในเรื่องต่อ อันนี้จะเป็นช่วงคุยกันตอนคืนอ่าตอนที่มันจะดูท้องฟ้าดูดาวกัน อืม
プラネタナイトに来るなんてどれくらいぶり？
どうだろう。
ขออนุญาตเลื่อนแป๊บนึง จะเปิดคู่กัน แป๊บนึงนะ
どうしたの？浮かな、あ、始まったよ、プラネタナイト。
อ่าประโยคแรกคือไม่ได้มาดูปาเตต้าในแบบเขาเรียกว่าไงเหมือนเป็นท้องฟ้าตอนคืนอ่ะกี่ปีแล้วแล้วพี่ก็บอกนั่นสินะไม่ได้กี่ปีแล้วอะไรแบบนี้ เริ่มแล้วแหละ เนี่ยเริ่มแล้ว อืมโตกันไป
考えすぎなのかな。
ฉันคิดมากเกินไปหรือเปล่า
ユーイーにノーラが襲われるって話。
ที่ว่ายูดีจะโจมตีโนล่านะ
うん。
ใช่
このコロニーの人たちは遠い世界の出来事としか思ってないんだよ。
ทุกคนในโคโลนีแห่งนี้เขาคิดว่าโลกอ่ะเอยโคโลนีเนี้ยอยู่ห่างไกลจากโลกมาก
ユーイーに襲われたことなんてないから。
พวกยูอีไม่ไม่ มันคงมาไม่ถึงหรอกอะไรแบบนี้
でも僕は見たんだ。
แต่ฉันเคยเห็นมาแล้วนะ
故郷のオーバンがユーイーに襲われた時、街はあっという間に炎に包まれた。
แต่ว่าการโจมตีของยูอีอ่ะมันทำให้เมืองกลายเป็นทะเลเพลิงไปในพริบตาเลย
奴らは人を殺すことなんて何とも思っていない。残虐で恐ろしい敵なんだ。
พวกยูอีมันไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยสักนิด
フリット。
ฟีด
母さんが死ぬ間際、僕にくれたメモリーユニット。
เขาว่ามันเป็นมนุษย์ต่างดาวแต่ที่จริงมันคืออะไรกัน ตอนนี้มันน่าจะตาย ท่านมอบ memory unit ให้ตันให้ฉัน
これに僕のやるべきことが入ってるって母さんは言った。
ครับ อืม
この中にはモビルスーツの設計図が記録されていた。
เนี่ยมันมันบรรจุภาระที่ฉันต้องทำแล้ว ภายในนี้มีข้อมูลแบบแบบแปลของโมบิสูตด้วยแหละ
昔家にあった伝説の戦士の絵にそっくりなモビルスーツの。
มันเป็นเขาเรียกว่าไงเป็นภาพนักรบภาพรูปรูปภาพนักรบที่คล้ายกันกับกันในโลกกันน้ำในบ้าน
いつも話してくれる絵の中の救世主だね。
มันมากเลย ภาพของผู้กอบผู้เลิกที่เคยเล่าให้ฟังบ่อยๆสินะ
ガンダム。ガンダムって呼ばれてたんだ。
กันดั้มนั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่ต้องอยากให้ฉัน
だからフリットの作るモビルスーツの名前は。
きっと母さんは
อ่านเนี่ยแม่ต้องอยากให้สร้าง
ガンダムを作って戦えって言いたかったんだ。
ที่มันพูด เพื่อสู้กับมัน
戦って世界を救えって。
ต่อสู้เพื่อช่วยโลกนี้ อ่า เรียบร้อย หมด
何が起きたの？
เกิดอะไรขึ้น สั่นตลกมากเลย อ่าแล้ว
倒せなかった。
สิบสี่ปีแล้วที่มันไม่โจมตีโคโลนี
だから何だってんだ。
แล้วทำไมมาตอนนี้ อะไรประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อืม ยิงไม่เข้า
ユーイーだ。
ยูยิงไง
ユーイー。あれがそうなの？
นอกนั้นน่ะเหรอ ยู อี อ่ะ
やっぱり僕の予測は間違ってなかった。
มาแล้วมันต้องมาอะไร
エミリー、アリンストン基地に急ごう。
ให้รีบหนีก่อนก่อน ฮัลโหลมันโดดตามทันได้ไงวะ งงกดผิดกดผิดแผน แต่เมื่อกี้เราจะไม่แปลนะ คือมันเป็นบทพูดที่ไม่ควรแปล ขนาดเราวิ่งมาที่นี่แล้ว ออกไว้ได้ไหม ออกไม่ได้ นั่นก็จะบอกให้เราวิ่งไปหาวากัส ใช่ไหม ใช่ เล่นมาแล้ว เล่นมาแล้ว มันจะ มันจะบอกให้เราหนีเข้าไปในนี่ไง แต่มัน แล้วเราก็จะดื้อ เอาเจ้าเอ็ดออก
バルガス。
ジェノアスで出た。
ラ
か
ガンダムは
フリット。
ガンダムのことは僕がい
フリット、無理じゃ。死ぬか。
死ぬ。この敵はそういう。
フリット。
バランサーの調整。
เรียบร้อย เขาเอ็ด เขากันน้ำเอ็ดไปแล้ว
落ち着けフリット。やるしかないんだ。やるしか。あの日からずっと頑張ってきたんだ。母さんがくれたこのガンダムでユーイーと戦うために。母さん、僕はガンダムでみんなを救ってみせる。よし。
คือตอนแรกอะผมกะว่าจะเล่นให้มันจบ
パワーユニット異常なし。エイジシステム起動。
เดี๋ยวซีซั่นทำงานได้
行こうガンダム。僕たちがみんなを救うんだ。フリットアースのガンダム
กันนำเดมัส
出ます。
คือตอนแรกผมกะจะเล่นให้จบก่อนแล้วก็เออคิดว่าแบบ มันจะมีไอ้นั่นอ่ะมันจะมีระบบให้เล่นให้เล่นซ้ำอีกรอบหนึ่งอ่ะผมจะได้แบบเออไม่ต้องมานั่งงานอีกรอบหนึ่งสรุปแม่งไม่มีเฉย คือเป็นเกมเนื้อเรื่องที่เล่นแล้วเล่นเลยอ่ะ โคตรเฟล แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเอาเกมนี้มาเล่นเอา Strike เอา Destiny เอาอะไรแบบนี้มาเล่นได้ของ
ガンダム。
ยู ซี มันจะมีอุปกรณ์อุปกรณ์เสริมมาให้
ガンダム。ここでやられるわけにはいかないんだ。
เออพูดถึงกันดั้มเอท ไอ้แอปบิลิตี้แม่งแปลได้นรกมาก แปลได้น่าเกลียดอ่ะ จะมือข่าวจริงเหรอ เอาล่ะเราต้องสู้ มีมีแค่บีมสเปรย์กันผมจะเรียกเป็นบีมสเปรย์กันนะจำไม่ได้มันเรียกว่าอะไร เออว่ะเปิดเช็คได้นี่ว่ะ กันดั้มเอสกันดั้มเอสนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะเช็คไปด้วยจะได้เราจะได้อธิบายกันแบบคุยกันรู้เรื่องอ่ะ จะได้ไม่ต้องมานั่งมั่วตัวกัน แป๊บนึงนะเปิดแป๊บ ไอโฟน มันช้า แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อ๋อมีสี่ซีซั่นเลยเว้ยเฮ้ยมันเขียนออกมา เมื่อวิสุทธ์หลัก โอเค เอ็ดอันนอร์มอลมามีไม่ถูกช่างช่างแม่ง <laughs> ได้กันเลย อันนี้ก็จะอธิบายเรื่องต่างๆไม่มีอะไรเนี่ยโอเค
フリット出ます。
มันมีนั่นให้ห้าอัน ฟาดไปเขาเว้ย ชาร์จ ยิง การกดตรงนี้จะเป็นการล็อก cancel lock นะ
強い。
ฟาดไม่เข้า
ガンダムの
忘れたわけでは。エイジシステムは戦闘データ。
今すぐ出せるの？
เอ๊ะ เอสซิสเต็มจะสร้างอุปกรณ์เพิ่มให้
ガンダムは
แต่ตอนนี้แหละเดี๋ยวพอหลังจากนี้ผมจะต้องไปนั่งล่า part ต่างๆมาอัพ Age System ไอ้อัพไอ้ตัว Age Core แล้วก็ armor ต่างๆในการใช้สู้ จะเหมาะมากเลยในการอัพยิ่งอัพสูงยิ่งผ่านง่าย
あれは
ガンダムの新たな武器じゃ。
อุปกรณ์เสริมของกันดั้ม ฉากนี้ไม่มีในหนังนะจ๊ะเอ้ยฉากนี้ไม่มีอนิเมะนะ
よし、戦場のフリットのところに運ぶぞ。
ต้องมาหาดูในนี้ หรืออาจจะมีในไอ้นั่นก็ได้ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรเหรอ ไอ้ ไอ้ โอ วี เอ พิเศษของมันน่ะ ไอ้ อะไรนั่นน่ะ รอแป๊บนึงเดี๋ยวมันจะมา เฮ้ย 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 กด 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 L เป็นการฟัน การการฟันดิ เนี่ย เรา เราเดินแบบนี้ไปก็ได้ ได้เนจี้จะไม่หลี มาแล้ว ตายมาแล้ว คราวนี้แหละลุยสบายแล้ว อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอธิบายถึง skill พิเศษ เราจะเปลี่ยนไปเลย นี่ไง ซินเบิร์ส กด กด R กับกด E พร้อมกันจะเป็นท่านี้ ฟาด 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 นี่ ไอ้ท่าเมื่อกี้นี้มันจะใช้ในการตีหมู่ จะมีการมีคนอยู่รอบๆเรากดนี่เลย เพราะฉะนั้นไม่จำเป็น แต่กดไปก็ดี เพราะว่าเราไม่มี เราไม่ มันไม่ เราเกรดเราเต็มแล้ว เอ เอส พี อ่ะ เห็นป่ะข้างล่าง ถ้ามันเต็มก็มันก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เพราะฉะนั้นกดใช้ไปเถอะ ได้กล่องฮิวมาด้วยเว้ย เรียกไปก่อน เรียกไปก่อน เฮ้ย มันจะหนีอะไรนักหนาวะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม มันจะหนีอยู่ได้นี่ นี่แน่ หนีดีนัก โดดสับเลย ถ้าพูด ถ้าพูดตามหนังจริงๆทำอะไรไม่ได้นะ มัน มันไม่ได้ใช้นี่เดี๋ยวมันใช้บีมเซเบอร์ของมันอะจัดการ แล้วมันก็ แล้วอีเนี่ยมันก็โดนเพื่อนมันฆ่าอีกทีนึง
これで終わったんだよね。
ยาวๆ วันนี้ยาวๆ เกมคลิปนะยาวๆ
フリット、大したもんじゃ。
僕が
フリット。
ブルーザーさん。
ユイ、
はい。
この勝利が反撃。
ブルーザー司令、エアシステムがダウンしました。こ
何？大変です。回転、つまりノアの
กดไปเลยนะผมจะดูไอ้นั่นอยู่
司令、
เราสามารถกด skip ได้นะ
心臓戦艦ディーバの発進を許可してください。
แต่ผมจะไม่กดอะ
あのガンダムを積んで奴らに反撃をするのです。反撃だと？そんな場合ではない。こんな時だからこそ反撃するのです、司令。いいだろう。ディーバを発進させよう。しかし反撃のためではない。ノーラ。
救うため？戦艦で住民を受け入れたとしても限界があります。
そうではない。コロニーコアを使うのだ。
コロニーコア？
この部分に住人全員を移動させて。
ですが、たとえコアに避難してもコロニーのねじれ現象が始まればコアごと押しつぶされてしまいます。
ああ、そこでディーバを使う。ディーバを使い、芯の部分に。
え、そんなことが。
私は司令官として。
確かに農業ブロックはエアシステムもど。
もう時間がない。間もなくコロニーを失敗すれば全滅だ。
やりましょう、司令。
わかりました。すぐに準備に入ります。
お言葉ですが司令、敵がそれを黙って見ているでしょうか。分かっている。しかし今はこれしか手はない。
อืม ก็จะจบ เบสมันก็กลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งแต่ตามหนักมันเหมือนไม่ได้กลับเข้ามานะมันไอ้นั่นต่อเลยอะ ไปกันไวๆ อืมอันนี้จะเป็นการปรับแต่งระบบ เอามันรับภารกิจพอนะถ้าเกิดว่ามันดูยาวเนี่ยแล้วคลิปนี้มันยาวด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราจบคลิปกันตรงนี้แหละ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผมขออนุญาตเซฟแป๊บนึง